มีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศนินทาสันเสริญสุขทุกแปดอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงในหมู่มนุษย์ไม่ยั่งยืนมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาผลแห่งทานขหาบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประนีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยไม่เคารพไม่ทำความนอบน้อมให้ ไม่ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่เหลือไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทานทานนั้นๆบังเกิดผลในตระกูลใดๆในตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทานย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกรรมคุณห้าอย่างดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาตคนใช้คนทำงานก็ไม่เชื่อฟังไม่เงี่ยหูฟังส่งจิตไปที่อื่นเสียข้อนั้นเพราะเหตุไรทั้งนี้เป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ตนกระทำโดยไม่เคารพขหาบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประนีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยเคารพ ทำความนอบน้อมให้ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่ไม่เหลือเชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทานทานนั้นๆั้นบังเกิดผลในตระกูลใดๆในตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคผ้า,าอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมน้อมไป เพื่อบริโภคกรรมคุณห้าอย่างดีแม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรพันรยาทาตคนใช้คนทำงานก็เชื่อฟังดีเงี่ยหูฟังไม่ส่งจิตไปที่อื่นข้อนั้นเพราะเหตุอะไรทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรมที่ตนกระทธรรมโดยเคารพขหาบดีเรื่องเคยมีมาแล้วมีพราหม์ชื่อเวลามะ พราหม์ผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือได้ให้ถาดทองเต็มด้วยรูปียะแปดหมพถาดถาดรูปียะเต็มด้วยทอง8 4ดหมันถาดถาดสำมฤทเต็มด้วยเงิน8ปดหมพถาดให้ช้าง8ปดหมื่น่พันเชือกมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยไข่ทองให้รถ8 4ดหมพันคัน หุ้มด้วยหนังราชสีหนังเสือโครงหนังเสือเหลืองผ้ากำพลเหลืองมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยไข่ทองให้แม่โคโนม84,000พันตัวมีน้ำนมไหลสะดวกใช้ภาชนะเงินรองน้ำนมให้หญิงสาว84,000พันคนประดับด้วยแก้วมณีและแก้วกุ่นทนให้บรรลังก์8 4 0 0 0พันที่ ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดมีเครื่องลาดเพดานมีหมอนข้างแดงทั้งสองให้ผ้าแปดหมสี่พันโกดเป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพร ى, ผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดจะป่วยกล่าวไปใยถึงข้าวน้ำของเคี้ยวของบริโภค เรื่องรูปไหลที่นอนไหลไปเหมือนแม่น้ำขหาบดีท่านพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นไม่ใช่เวลามะพรามผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้นขหาบดีแต่ท่านไม่ควรเห็นอย่างนี้สมัยนั้นเราเป็นเวลามะพรามเราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทานก็ในทานนั้นไม่มีใคร เป็นทักขีเนยะบุคคลใครๆไม่ชำระทักขีนานั้นให้หมดจดขหาบดีทานที่บุคคลถวายให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามะพรามให้แล้วทานที่บุคคลถวายให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวาย ให้ท uh ่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้อนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้สกทาคามี100ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อนาคามี100ท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์หนึ่งรรูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตัสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งรรูปบริโภคทานที่บุคคลถวาย ให้ภิกุสง์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอาราหาันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสง์ผู้มาจากจาตุรทิศมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พิกุสง์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันมาจากจาตุรทิศการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปานาติบาทงดเว้นจากอธินาทานงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากมุสาวาท งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสาระการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปานาติบาทงดเว้นจากอธินาทานงดเว้นจากกาเมสุมิชฉาจารงดเว้นจากมุสาวาทงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทและการที่บุคคลเจริญอนิจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุด แม้เพียงเวลาสูดดมของหอม